ในวันที่ลูกจ้างผู้หญิงใช้วันลาเนื่องจากมีประจำเดือนนายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าจ้างให้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ต้องบอกว่าโดยสถิตินะคะ ประเทศอื่นๆที่เขาใช้ต่อให้จ่ายค่าจ้างจริงอ่ะก็ไม่มีลูกจ้างหญิงลาถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างเช่นประเทศญี่ปุ่น มีการลาเพียงแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของลูกจ้างทั้งหมด รวมถึงประเทศสเปนที่เฉลี่ยออกมาเนี่ยในหนึ่งวันเนี่ยมีลูกจ้างลาแค่ห้าคนต่อวันเท่านั้นจากแรงงานทั้งหมดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ล้านคน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ให้ลูกจ้างหญิงลาเนี่ยหลายคนเนี่ยไม่ได้อยากลาหรอก เพราะว่ามันหมายถึงว่าวันนั้นเนี่ยเขาต้องสูญเสียรายได้ สูญเสียอะไรที่จะทำให้เป็นเงินโบนัสเพิ่มรายละเอียดอื่นเพิ่มเติมขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยน้อยคนนะคะที่จะลาวันปวดประจำเดือน แต่อธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้นะคะ ถึงแม้ว่ากฎหมายฉบับนี้จะไม่ได้ระบุให้นายจ้างเป็นคนจ่ายค่าจ้างแต่เราก็ได้คุยกับทางหน่วยงานประกันสังคมหรือหน่วยงานอื่นๆที่จะมา support รายได้ที่สูญเสียไปจากการลาปวดประจำเดือนครั้งนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ตกผลึกว่าจะออกมาในรูปแบบไหนค่ะ